ป้ากลับมาจากที่ทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้กลับมาเก็บภาพกุหลาบดงต่อนะคะ โอ้โห มีอันนั้นด้วย โอ้โห มีอะไรมากัดด้วย มีแมลงมากัดกินดอกด้วย ดอกมันหอม ดูสิเนี่ย ยังบานไม่หมดเลย ถ้าจะว่าร่วงก็ไม่ใช่ ยังบานไม่หมด แต่ว่าน่าจะมีหอยหรืออะไรมากัดกินนะคะ ว้าว มันสวยมากเลย ป้าก็เก็บภาพกุหลาบดงเลาะ ยังไม่รอบสวนเลยนะคะ สองช่อนี้ก็งามงามเลยจ้า อุ้ยอุ้ยอย่าอุ้ย น้องไม้จ้อง อุ๊บ <laughs> โอ้ยดะยายมาได้มาแล้ว น้องจะมาเอ้ายายคือจังเอายาให้กินแล้วยังเก่างอกงอกงอกกินยังคันอยู่บ่เดี๋ยวนี้มันบ่คันตายบ่ฮะ เห็บมันบ่คันตายบ่บ่ล่ะมันคือเก่างอกงอกเห็นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เขาอาบน้ำให้อยู่ อาบน้ำให้อยู่เนาะ โอ๊ย ดูไปแล้วแม่ลูก วิ่งมาหายายต้อนรับยายนะคะ ดูมันมีเยอะจริงๆนะคะเนี่ยอยู่ข้างในตรงนู้นก็มีด้วยนะคะ มีช่อ เอ่อ อุ้ย โอ้ว้าว ตรงนี้ก็มี อายาเลศด้วยโอ้ยายลืมไปเลย โอ้นี่ไงมีอายาเลศงามอยู่ตรงนี้ โอ้มีมีหลายที่เหมือนกันนะอายาเลศนี่ เท่าที่เห็นนี่มีอยู่สี่จุดแล้วนะคะสำหรับอายาเลศ โอ้อายาเลศช่องาม อันนี้อยู่ฝั่งทางด้านนี้ว้ายตายแล้ว มดมดมด โดนรังมดเลย ว้ายโดนรังมดเลยพี่น้องดูสิเนี่ยมันมากัดป้าเต็มเลย โอ้โหมัวแต่ถ่ายอายาเลศไอ้ไอ้มดมันก็ โอ้โห กัดซะเยอะเลย นี่นี่ ป้าก็อยากจะถ่ายรูปอายาเลศ ใกล้ๆสวยแต่มดก็หวงจังเลย หวงพวงดอกไม้เนี่ย เป็นมะม่วงหวงพวงดอกไม้นะสูเจ้านี่ ดู นี่ ถ่ายคลิปซะเลยนี่เห็นไหม เต็มเลย รังมด หวงพวงช่อดอกไม้ ป้าจะถ่ายพวงช่อดอกไม้เนี่ยเห็นไหมว่าจะถ่ายภาพนิ่งซะหน่อยดูดูดู ก็โดนมดมันหวงช่อดอกไม้ซะงั้นเลย ว้าว เดี๋ยวจะมาเอาไข่เจ้าเลย เอาไข่มด นี่ ตรงนี้ด้วยค่ะ เอฟ ซี นี่ต้นปาล์มล้างขวดก็มีเยอะเหมือนกันเด้อนี่ มี มันวายแล้วนะคะอันนี้เป็นก่อน มันเป็นก่อนจนวายแล้ว แต่ว่าไอ้ดอกที่บานใหม่ก็มี ที่นี่ก็เยอะนะ เป็นซุ้ม มีหลายซุ้มที่เอามามัดไว้เห็นไหมคะ มีลำต้น แล้วมีเขาแกะด้วยนู่น เขาแกะ เขาแกะ เขาแกะช่อนั้นกำลังบาน อันนั้นคือเขาแกะ เดี๋ยวป้าจะพาเลาะไปดูเขาแกะฝั่งโน้น ว้าว ดูเขาแกะใกล้ๆ สวยดี เขาแกะนี่ลักษณะเขาก็ เขาอมม่วงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลักษณะช่อของเขาจะชันขึ้น ไม่ห้อยลงเหมือนกุหลาบดงนะคะ นี่กุหลาบดงจะห้อยห้อยลงยาวๆนะ เขาแกะก็จะชันขึ้น แต่สีก็คล้ายๆกัน คล้ายแต่ไม่เหมือน หอมหอมหอม ชื่นใจนะคะ โอ้โห ตอนนี้สวนของป้านะ ไม่ว่าจะเดินรอบไปด้านไหนก็หอมแต่ดอกไม้เต็มไปหมดเลย ดูดูดู หอมกุหลาบดงนี่แหละกำลังออกช่อเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย ว้าว อันนี้จำชื่อไม่ได้แต่ดอกสวยมากเหมือนกันนะคะ หรือว่าเป็นอายเรศก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่หรอก ป้าเคยเห็นดอกแต่ไม่ใช่อายเรศแต่ก็สวยเหมือนกันนะคะนี้ แต่จำชื่อไม่ได้ ดูสิเนี่ย อยู่ ใกล้ๆจมูก ปลายจมูกเลยก็มีนะคะ ไม่ต้อง ไม่ ไม่อยู่สูงนะคะ ส่วนมากป้าก็ไม่เอาไว้สูงดอกไม้ เพราะว่าป้าอยากจะเชยชมได้ใกล้ๆเนาะ เออ วันนี้พาเลาะชมกุหลาบดง เดี๋ยวไปด้านนู้น ตอน ตอนนั้นมันจะมีพวก มาลัยแดงใช่ไหมคะ ออกที่ป้าพาเลาะดูนี่ มาลัยแดงมันก็จะวายแล้วนี่ นี่มาลัยแดงแบบนี้นะคะ มันก็จะวายแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็มีพวก กุหลาบดงแล้วก็เขาแกะนะคะ นี่ไง นี่ซุ้มเขาแกะนะคะ เขาก็จะชันขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็มาลัยแดงนะ แต่คนละพันธุ์ นี่นะคะ เขาแกะก็จะชันขึ้นแบบนี้ มีหลายช่อเหมือนกันนะ โอ้ คุณลุงตัด กิ่งไม้ขวางทางไว้เลยเข้าไปไม่ได้ ป้าว่าจะเข้าไปถ่ายบริเวณรอบๆ นี่นะคะ เขาแกะ เขาแกะ ถ้าบานเต็มที่ก็จะสวยงามเหมือน ช่อที่อยู่ข้างบนนั้นนะคะ เนี่ย นี่นี่นี่ช่อที่อยู่ข้างบนนี้ก็ บานเต็มที่แล้วสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้จะมีเขาแกะอยู่เยอะ เมื่อก่อนนี้เยอะมาก ขึ้นไปจนถึงนู่นเลยนะคะ เนี่ยขึ้นไปจนถึง ตรงนี้แต่ว่าพอดีคุณลุงตัด ป้าให้ตัดแต่งเอาไว้ไม่ให้ขึ้นสูงเนาะสำหรับตีนเป็ด เหลือไว้แต่ตอ เพื่อว่าเอาไว้เป็นเรือนกล้วยไม้นะคะ เรือนเขาแกะนะคะที่นี่ อ่า ต้นนี้จะเป็นเขาแกะส่วนมากก็มีมาลัยแดงบ้างนะคะ ว้าว นี่ป้าพาไปดูทางนี้อีก เมื่อเช้านี้ป้าเพิ่ง เก็บภาพยังไม่หมดเลยนะคะ นี่ เมื่อเช้านี้ป้าก็มาเก็บภาพแต่ว่า อุ้ยซุ้มนี้ยังไม่ได้มาเอาเมื่อเช้านี้สวยจังเลยนี่นะคะ คนละต้นกับเมื่อเช้านี้นะคะ แต่ว่าย้อนแสงจะเห็นไหมเนี่ย โอ้เยอะนะคะ นี่กุหลาบดง โอ้เห็นหรือเปล่าเนาะมันมืดๆเนาะ ย้อนแสงย้อนแสง เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้ นี่แหละยุง โอ้ตรงนี้ถ่าย ไม่เห็นต้องต้องลอง เดี๋ยวป้าจะลองออกไปถ่ายข้างนอกลองดูเนาะ โอ้ สวยมากเลยกลุ่มนั้นเนี่ย แต่ว่ามัน มันเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าออกไปข้างนอก น้องหมาก็ ถ้าเห็นยายเปิดประตูก็จะวิ่งกันออกมา ออกให้ออกไม่ได้ อึ๊บเร็วมากเลยเร็วมากเลยอึ๊บ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็วมากเลยพอได้ยินเสียงยายเปิดประตูก็วิ่งกันมาเลยนี่สองตัวนี่ฮะ จะไม่ ชะไม้ ไม้ทอง ไม่ยายไม่ให้ออก โอ้โห ว้าว มันเป็นตะออนซอนหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยป้ามองไม่เห็นเลยในกล้องนี่ ว้าวเดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็นแสงมันหมด แสงแสงแสงแดดมันอ่อนๆลงก่อนป้าจะมาถ่ายใหม่เนาะ โอ้โห มันเยอะมากเลยจริงๆนะคะ ซุ้มนี้ยิ่ง เยอะแต่ว่าป้าจะต้องเข้าไปถ่ายข้างในเนาะมันติดลูกกรงมันมองไม่เห็น คือยังไง ป้าจะต้องให้คุณลุงมาถ่ายให้ คุณลุงสูงๆต้องมาถ่ายให้ไม่ก็น้องปอม ว้าว สวยมากเลยนี่ป้าจะถ่ายยังไงจึงจะเห็นใกล้ๆจึงจะเห็นได้ชัดๆ อ๋อ เดี๋ยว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  ซูมเข้าแล้วซูมออกไม่ได้ ซูมเข้าแล้วซูมออกไม่ได้ยังไงเนาะนี่ อุ้ยยุงน้อยก็เยอะมากเลย นี่นะป้าก็ ป้าว่าจะถ่าย ให้เห็นติดเยอะๆแบบเนี้ย อุ้ยตะออนซอนหลายเด้อมันเยอะมากเลยนะคะเนี่ยเยอะจริงๆสำหรับ ซุ้มนี้นะคะกุหลาบดงพอได้น้ำฝน ก็ออกช่อมามีแต่ช่อใหญ่ๆงามๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นๆแสงแดดอ่อนๆลงก่อนป้าจะมาถ่ายใหม่ ว้าว อู้ยุง ยุงตัวเล็กๆเยอะมากจริงๆเลย โอ้ย โอ้โห เป็นตะออนซอนหลายเด้อ เยอะ แล้วก็กำลังบานสวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวตอนเย็นยายมาเก็บภาพใหม่ดีกว่าเนาะ